เชิญชมในชุดที่ 4 นะครับ เป็นของโรงเรียนปัญญาประเสริฐวิทยานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดเวทีนะครับ ให้ สมกับการที่ได้จัดมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับ อำนวยการแสดงโดยผอ.สุจิตราเกษรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณครูพร้อมแล้วบอกด้วย
ไม่ได้เจอกันนาน
ครับขอเสียงปรบมือดังๆกับชุดที่ 4 นะครับ โรงเรียนปัญญาประเสริฐวิทยาตามรอยพระทรงธรรมครับ
พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทยพระทรงเป็นร่มโพร่มใส จอมทัพไทยผู้งามสง่า แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตา ดุจดังแสงทองจากฟากฟ้า สุภาสุดท้ายไพรฟ้าสุขใจ สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบารมียิ่งใหญ่ ปกครองของไทยโดยธรรมทรงสร้างไว้ให้ไทยน้อมนำเพียรร่วมทำสร้างจิตอาสา ถิ่นแดนใกล้ไกลทรงเป็นห่วงสุขทุกประชา หล่อรวมหัวใจและชีวาแด่พระราชาขอภักดีสืบไป สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ขอเสียงปรบมือดังๆกับโรงเรียนปัญญาประเสริฐวิทยานะครับตามรอยพระทรงธรรม นะครับ
ค่ะมีผู้แสดงด้วยกันทั้งหมด 15 คนนะคะ
เดี๋ยวลงข้างหน้าเลยนะครับเพื่อที่จะได้ รับนะครับรางวัลจากท่านนายอำเภอดวงพรคุณากรวงศ์เชิญเลยครับ
ค่ะสำหรับบทเพลงต่อไปในค่ำคืนนี้นะคะมีชื่อว่า